ท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะให้ดูบ้านนะครับ กระท่อมน้อยที่ผมทำนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ เราก็ได้ขึ้น นะครับ ได้ยิง ตัวสันไทยนะครับ สังกะสีสันไทยนะครับ ผม ของผมนะครับ มันจะกว้าง ตัวนี้นะครับ3.70 เมตรนะครับ แล้วก็ความยาวจาก ตรงนี้ถึงนี้นะครับ ความยาวที่5.30 เมตรนะครับ ใช้สันไทยอยู่ที่5แผ่นนะครับ5แผ่น นะครับ ผมฝั่งนู้นผมก็จะยิงไปแล้วยิงตัวขอบไปแล้วนะครับ อันหนึ่งนะครับ ไล่มันเรื่อยจนถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ ผม เหลือแผ่นสุดท้ายก็เดี๋ยวจะทำที่ขึ้นที่ลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำที่ลงเดี๋ยวยิงเสร็จไม่มีที่ลงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนครับ เราทำคนเดียวนะครับ ผมอันนี้ผมยิงคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีลูกมือนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ผม แล้วก็เป็นการยิง ทำสันไทยเนี่ยเป็นการยิงสกรูครั้งแรกเลยนะครับ ในชีวิตนะครับ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ บ้านนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราออกแบบเองทำเองนะครับ ผม ก็เดี๋ยวจะค่อยมาดูผลงานนะครับ ว่าตอนท้ายสุดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราสร้างบ้านงบเราไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผม ตอนนี้เราทำได้แค่หลังคากับ ตัวโครงนะครับ ทีนี้งบเราหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำเป็น ผนังเราก็จะทำเป็นบ้านดินนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้งบตัวนั้นเท่าไหร่นะครับ จะมาใช้งบอีกทีคือตอนที่เราซื้อประตูหน้าต่าง นะครับ กับเทพื้นกับปูกระเบื้องนะครับ จะค่อนข้างมีงบแล้วก็ สายฝ้านะครับ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ผม ก็เดี๋ยวเอาให้ดูฝ้าเอาให้ดูหลังคาที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผม จะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็ไม่รู้ <laughs> ต้องรู้นะผลนะครับ นี่ฮะเราทำเองนะครับ ก็ค่อนข้างหวาดเสียวนะขึ้นมาด้านบนนะครับ ตอนแรกใจผมตอนแรกผมจะทำเป็น2ชั้นนะครับ ทีนี้งบไม่มีก็เลยทำแค่ชั้นเดียวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังต่อไปค่อยทำใหม่นะครับ นี่ครับบรรยากาศน่าตื่นเต้นมากครับ อยู่บนที่สูงนะครับ ผม สุดยอดตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันเลยนะครับ ก็เป็นด้านล่างนะครับ ผมด้านล่างนี่ครับ ความเหงียนก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออีกแผ่นหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยมาตีต่อนะครับ เอาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ผมนี่ฮะ พอได้ไหมครับ ผมติชมมาได้นะครับ บ้านที่เรา ทำเองนะครับ ครั้งแรกนะครับออกแบบเองทำเองนะครับ ผมลุยเองทุกอย่างนะครับ เป็นหลังคาสันไทยสีขาวนะครับ ผนังเราจะทำเป็นผนังบ้านดินนะครับ จะทำเป็นผนังบ้านดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กออก เป็นโครงนะครับ แล้วก็จะเอาปูนเอาดินมาฉาบนะครับ เอาดินมาฉาบนะครับ ข้างล่างเราก็เทปูนครับ ก็จะมีหน้าต่าง ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นอันหนึ่งข้างหน้าก็จะเป็นประตูนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะเดี๋ยวมาทำไว้ข้างหลัง ห้องน้ำไม่ทำที่หลังงบที่หลังนะครับ ตอนนี้ทำแค่ด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ต้องสวยงามอะไรมากมายนะครับ พอแต่อยู่ได้นะครับ หลักกระท่อมน้อยๆนะครับ งบประมาณก็ตั้งเป้าไม่เกิน100,000นะครับ ไม่เกินนะครับ บ้านขนาด 2.3 เมตรคูณ 3 เมตรกว่านะครับ 3.4 นะครับ บ้านหลังน้อยนะครับ นี่ครับเอามาให้ดูนะครับ โอเคใครอยากมา ชมก็มาชมได้นะครับ บ้านหลังน้อยนะครับผม อีกไม่นานก็จะคงจะเสร็จนะครับ ตกแต่ง ไปเรื่อยๆตามงบประมาณนะครับ โอเค วันนี้ก็เอาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ